สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ เจ็ด มกราคม พระธรรมปฐมกาลบทที่ สิบแปด สิบเก้า และพระธรรมมัทธิวบทที่ หก ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบแปด ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม ปฐมกาลบทที่ สิบแปด บุตรชายที่ทรงสัญญาให้กับอับราฮัมและซารา พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่อับรามที่หมู่ต้นโอ๊กของมัมเร ขณะที่ท่านนั่งอยู่ที่ประตูเต็นท์เวลาแดดร้อน ท่านเงยหน้าขึ้นมองดู เห็นชายสามคนยืนอยู่ข้างหน้าท่าน เมื่อท่านเห็นพวกเขาก็รีบวิ่งจากประตูเต็นท์ไปต้อนรับพวกเขาโน้มตัวลงถึงดิน พูดว่าเจ้านายของข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าเป็นคนที่โปรดปรานในสายตาของท่าน ขออย่าผ่านผู้รับใช้ของท่านไปเสีย ข้าพเจ้าจะให้คนเอาน้ำมานิดหน่อยให้ท่านล้างเท้าและพักใต้ต้นไม้ และข้าพเจ้าจะไปเอาขนมปังหน่อยหนึ่งมาให้ท่านจะได้พักผ่อนหย่อนใจเสียก่อน แล้วจึงค่อยเดินทางต่อไป ไหนๆท่านก็มายังผู้รับใช้ของท่านแล้ว พวกเขาจึงว่าทำตามที่เจ้ากล่าวนี้เถิด อับราฮัมรีบเข้าไปในเต็นท์บอกหานางซารากล่าวว่าเร็วๆหน่อย เอาแป้งอย่างดีสามถังนวดแล้วทำขนม แล้วอับราฮัมวิ่งไปที่ฝูงสัตว์เอาลูกโคตัวหนึ่งยังอ่อนและดี มอบให้คนใช้รีบทำเป็นอาหาร ท่านเอาเนย น้ำนมและลูกโคที่เขาทำไว้แล้วนั้นมาวางต่อหน้าพวกเขา แล้วท่านยืนอยู่ข้างพวกเขาที่ใต้ต้นไม้เมื่อพวกเขารับประทาน พวกเขาถามท่านว่าซาราภรรยาของเจ้าอยู่ไหน ท่านตอบว่านางอยู่ในเต็นท์ ท่านเห็นท่านหนึ่งในสามคนว่าในฤดูนี้ปีหน้าเราจะกลับมาหาเจ้าอีกแน่นอน ซาราภรรยาของเจ้าจะมีบุตรชายคนหนึ่ง นางซาราฟังอยู่ที่ประตูเต็นท์ข้างหลังท่าน ฝ่ายอับราฮัมและซารานั้นชราแล้ว และประจำเดือนของซาราก็หมดไปแล้ว นางซาราก็หัวเราะในใจกล่าวว่าในเมื่อฉันแก่แล้วสามีของฉันก็แก่แล้ว ฉันยังจะมีความยินดีอย่างนี้อีกหรือ พระยาเวห์ตรัสกับอับราฮัมว่าทำไมนางซาราหัวเราะ และกล่าวว่าฉันแก่แล้ว และจะคลอดบุตรชายจริงๆหรือ มีสิ่งใดอัศจรรย์เกินที่พระยาเวห์จะทรงทำได้ พอถึงเวลากำหนดเราจะกลับมาหาเจ้าดูเถิด ฤดูนี้ปีหน้าซาราจะมีบุตรชายคนหนึ่ง นางซาราปฏิเสธว่าข้าพระองค์ไม่ได้หัวเราะพระเจ้าข้าเพราะนางกลัว พระองค์ตรัสว่าอย่าเลย เจ้าหัวเราะเราจริงๆ อับราฮัมวิงวอนเพื่อเมืองโสโดม แล้วบุรุษเหล่านั้นก็ลุกออกจากที่นั่น มองไปทางเมืองโสโดม และอับราฮัมก็เดินไปส่งพวกเขา พระยาเวห์ตรัสว่าเราจะซ่อนสิ่งซึ่งเราจะทำนั้นไม่ให้อับราฮัมรู้หรือ แน่ทีเดียวอับราฮัมจะเป็นประชาชาติใหญ่โตและมีกำลังมาก และประชาชาติทั้งหมดในโลกจะได้รับพรก็เพราะเขา เพราะเราเลือกเขาแล้วเพื่อเขาจะได้กำชับลูกหลานและครอบครัวที่สืบต่อมาของเขา ให้รักษาพระมันคาของพระยาเวห์ให้ทำความชอบธรรมและความยุติธรรมเพื่อพระยาเวห์จะประทานแก่อับราฮัมตามที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขา พระยาเวห์ตรัสว่าเสียงร้องกล่าวโทษเมืองโสโดมและเมืองโกโมรานั้นดัง เหลือเกินและบาปของเขาก็หนักมากเราจะลงไปดูพวกเขาทำผิดจริงตามคำร้องที่มาถึงเรานั้นหรือไม่ถ้าไม่เราก็จะรู้บุรุษเหล่านั้นจึงหันไปจากที่นั่นเดินไปยังเมืองโสโดมแต่อับราฮัมยังยืนเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์อับราฮัมมาใกล้ทูลว่าพระองค์จะทรงทำลายผู้ชอบธรรมพร้อมกับคนอธรรมหรือสมมุติว่ามีคนชอบธรรมห้าสิบคนอยู่ในเมืองนั้นพระองค์จะทรงทำลายเมืองนั้นไม่ทรงละเว้นเพราะเห็นแก่คนชอบธรรมห้าสิบคนที่อยู่ในเมืองนั้นหรือขออย่าทรงคิดทำเช่นนั้นเลยอย่าทรงคิดที่จะฆ่าคนชอบธรรมพร้อมกับคนอธรรมทำกับคนชอบธรรมอย่างเดียวกับคนอธรรมพระองค์อย่าทรงทำเช่นนั้นเลยพระองค์ผู้พิพากษาสากลโลกจะไม่ทรงทำสิ่งนี้ที่ยุติธรรมหรือพระยาเวห์ตรัสว่าที่โสโดมถ้าเราพบคนชอบธรรมในเมืองห้าสิบคนเราจะละเว้นเมืองนั้นทั้งเมืองเพราะเห็นแก่พวกเขาอับราฮัมทูลตอบว่าขอทรงอภัยโทษที่ข้าพระองค์บังอาจทูลต่อองค์เจ้านายข้าพระองค์ผู้เป็นเพียงผงคลีและขี้เถ้าสมมุติว่าในห้าสิบคนนั้นขาดไปห้าคนพระองค์จะยังทรงทำลายเมืองนั้นทั้งเมืองเพราะขาดห้าคนหรือและพระองค์ตรัสว่าเราจะไม่ทำลายถ้าเราพบคนชอบธรรมสี่สิบห้าคนที่นั่นท่านก็ทูลพระองค์อีกว่าสมมุติว่าพระองค์พบสี่สิบคนที่นั่นพระองค์ตรัสตอบว่าเราจะไม่ทำเพราะเห็นแก่สี่สิบคนนั้นท่านจึงทูลว่าขอองค์เจ้านายอย่าทรงพระพิโรธเลยข้าพระองค์จะขอทูลสมมุติพระองค์ทรงพบเพียงสามสิบคนที่นั่นพระองค์ตอบว่าเราจะไม่ทำถ้าเราพบสามสิบคนที่นั่นท่านทูลว่าขอทรงอภัยที่ข้าพระองค์บังอาจทูลต่อองค์เจ้านายสมมุติว่าทรงพบยี่สิบคนที่นั่นพระองค์ตรัสตอบว่าเราจะไม่ทำลายเพราะเห็นแก่ยี่สิบคนนั่นท่านทูลว่าขอองค์เจ้านายอย่าทรงพระพิโรธเลยข้าพระองค์ขอทูลอีกครั้งเดียวนี้ครั้งเดียวสมมุติว่าทรงพบเพียงสิบคนที่นั่นพระองค์ตรัสตอบว่าเราจะไม่ทำลายเพราะเห็นแก่สิบคนนั้น เมื่อพระยาเวห์ตรัสกับอับราฮัมจนหมดจบลงแล้วพระองค์ก็เสด็จไปส่วนอับราฮัมก็กลับไปที่ที่ของเขาปฐมกาลบทที่สิบเก้าความเสื่อมโทรมของโสโดมฝ่ายทูตสวรรค์สองคนองค์นั้นมาถึงเมืองโสโดมในเวลาเย็นโลทกำลังนั่งอยู่ที่ประตูเมืองโสโดมเมื่อโลทเห็นท่านทั้งสองท่านก็ลุกไปต้อนรับและโน้มตัวลงหน้าซบดินและกล่าวว่าเจ้านายของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านขอท่านแวะไปบ้านข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านค้างสักคืนหนึ่งล้างเท้าของท่านแล้วค่อยลุกขึ้นแต่เช้าเดินทางต่อไปทั้งสองตอบว่าอย่าเลยเราจะค้างคืนที่ลานเมืองแต่โลทก็รบเร้าชักชวนท่านทั้งสองท่านจึงแวะไปกับเขาเข้าไปในบ้านของเขาโลทก็จัดงานเลี้ยงท่านทั้งสองปิ้งขนมปังไร้เชื้อท่านทั้งสองก็รับประทานท่านทั้งสองยังไม่ทันเข้านอนผู้ชายในเมืองนั้นคือชายชาวเมืองโสโดมทั้งหนุ่มและแก่ทั้งหมดจากทุกมุมเมืองพากันมาล้อมบ้านนั้นไว้พวกเขา ร้องเรียกโลทว่าพวกผู้ชายที่มาหาเจ้าคืนนี้อยู่ที่ไหนจงส่งพวกเขาออกมาให้เราเราจะได้มีเพศสัมพันธ์กับพวกเขาโลทก็ออกทางประตูไปหาชายเหล่านั้นแล้วปิดประตูข้างหลังเขากล่าวว่าพี่น้องของข้าเอ๋ยข้าขอเถอะอย่าทำชั่วเลยนี่แน่ข้ามีลูกสาวสองคนยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับชายเลยข้าจะส่งออกมาให้พวกท่านพวกท่านจะทำแก่นางอย่างไรก็ได้ตามชอบใจเถิดแต่ขออย่าทำอะไรกับผู้ชายเหล่านี้เลยเพราะพวกเขาอยู่ใต้ร่มชายคาของข้าแล้วแต่พวกนั้นร้องว่าถอยไปและขู่ว่าเจ้าคนนี้มาขออาศัยอยู่แล้วยังมาตั้งตัวเป็นผู้พิพากษาเราจะทำชั่วต่อเจ้าให้หนักกว่าที่ทำแก่คนเหล่านั้นอีกพวกนั้นก็ผลักโลทโดยแรงและเข้ามาใกล้เพื่อจะพังประตูแต่ชายทั้งสองนั้นยื่นมือออกไปดึงตัวโลทเข้ามาในบ้านแล้วปิดประตูเสียทั้งสองทำให้ผู้ชายที่อยู่หน้าประตูบ้านนั้นตาบอดทั้งคนหนุ่มและคนแก่ก็เที่ยวคลำหาประตูจนอ่อนใจเมืองโสโดมและโกโมราถูกทำลายและท่านทั้งสองจึงพูดกับโลทว่าที่นี่ท่านมีใครอีกหรือบุตรเขยบุตรชายบุตรหญิงคนของท่านทั้งหมดในเมืองนี้จงนำออกไปจากที่นี่เพราะเรากำลังจะทำลายที่นี่แล้วเพราะเสียงร้องกล่าวโทษพวกเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ดังหนักหนาและพระยาเวห์ทรงใช้เรามาทำลายเมืองนี้เสียโลทจึงออกไปพูดกับบุตรเขยทั้งสองที่จะแต่งงานกับบุตรหญิงทั้งสองของเขาว่าลุกขึ้นออกไปจากที่นี่เถอะเพราะพระยาเวห์กำลังจะทำลายเมืองนี้แต่บุตรเขยทั้งสองของเขากลับหาว่าโลทล้อเล่นเมื่อเวลารุ่งเช้าทูตสวรรค์ทั้งสองจึงเร่งโลทว่าลุกขึ้นพาภรรยาของท่านและบุตรหญิงทั้งสองของท่านผู้อยู่ที่นี่ไปเสียเกรงว่าพวกท่านจะถูกทำลายเพราะความชั่วของเมืองนี้แต่โลทยังรีรอดังนั้นท่านทั้งสองจึงคว้ามือเขาและภรรยาและบุตรหญิงทั้งสองด้วยพระเมตตาของพระยาเวห์ที่มีต่อเขาท่านทั้งสองนำเขาออกมาอยู่ที่นอกเมืองเมื่อท่านทั้งสองพาพวกเขาออกมานอกเมืองแล้วท่านพูดว่าหนีเอาชีวิตรอดเถิดอย่าเหลียวหลังและอย่าหยุดที่ไหนในลุ่มทั้งหมดหนีไปที่เนินเขามิฉะนั้นท่านจะถูกทำลายโลทพูดกับท่านทั้งสองว่าอย่าเลยเจ้านายของข้าพเจ้าดูเถิดผู้รับใช้ของท่านเป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่านแล้วและท่านได้สำแดงความกรุณาอันยิ่งใหญ่ในการช่วยชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่สามารถหนีไปที่เนินเขาเกรงว่าภัยพิบัตินั้นจะตามมาทันและข้าพเจ้าจะตายเสียดูสิเมืองโน้นอยู่ใกล้พอที่จะหนีไปถึงได้และเป็นเมืองเล็กขอให้ข้าพเจ้าหนีไปที่นั่นเมืองนั้นเป็นเมืองเล็กๆไม่ใช่หรือและชีวิตของข้าพเจ้าจะรอดทูตสวรรค์พูดกับเขาว่านี่เนี่ยเราอนุญาตเรื่องนี้ด้วยคือเราจะไม่ทำลายเมืองที่ท่านพูดถึงนั้นเสียเร็วเข้าหนีไปที่นั่นเพราะเราจะทำอะไรไม่ได้จนกว่าท่านจะไปถึงที่นั่นฉะนั้นเขาจึงเรียกเมืองนั้นว่าโสอาเมื่อโลทถึงเมืองโสอาดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วแล้วพระยาเวห์ทรงทำกำมะถันและไฟจากพระยาเวห์ตกจากฟ้าลงมาบนเมืองโสโดมและเมืองโกโมราและพระองค์ทรงทำลายล้างเมืองเหล่านั้นที่ลุ่มทั้งหมดชาวเมืองทั้งสิ้นและพืชที่งอกบนดินส่วนภรรยาของโลทผู้ซึ่งอยู่ข้างหลังโลทมองกลับไป นางจึงกลายเป็นเสาเกลือเวลาเช้ามืดอับราฮัมออกไปอย่างที่ที่ท่านยืนเพราะพระพักตร์พระยาเวห์ท่านมองลงไปทางเมืองโสโดมและเมืองโกโมราและที่ดินแดนทั้งหมดในที่ลุ่มก็เห็นแผ่นดินนั้นลุกเป็นควันพุ่งขึ้นเหมือนควันเตาเผาดังนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำลายเมืองต่างๆในที่ลุ่มพระเจ้าจึงทรงระลึกถึงอับราฮัมและทรงส่งโลทออกไปจากท่ามกลางการทำลายล้างเมื่อพระองค์ทรงทำลายล้างเมืองทั้งสองที่โลทอาศัยอยู่กำเนิดของโมอับและคนอัมโมนโลทก็ขึ้นจากเมืองโสอาและไปอาศัยอยู่ที่เนินเขากับบุตรหญิงสองคนเพราะเขากลัวที่จะอยู่ในเมืองโสอาเขาจึงเข้าไปอยู่ในถ้ำกับบุตรหญิงสองคนของเขาคนหัวปีพูดกับน้องว่าพ่อของเราแก่แล้วไม่มีชายใดในโลกที่จะมาสู่ขอเราตามประเพณีของโลกมาเถอะให้เราชวนพ่อของเราดื่มเหล้าองุ่นแล้วเราจะนอนกับท่านเพื่อเราจะสงวนพงศ์พันธุ์ของพ่อของเรา ในคืนวันนั้นนางทั้งสองจึงให้พ่อดื่มเหล้าองุ่นและคนหัวปีเข้าไปนอนกับพ่อของนางเขาไม่ทราบว่านางเข้ามานอนด้วยเมื่อไหร่และลุกขึ้นไปเมื่อไหร่เมื่อวันรุ่งขึ้นคนหัวปีจึงพูดกับน้องว่าดูสิเมื่อคืนข้านอนกับพ่อให้เราจัดการให้ท่านดื่มเหล้าองุ่นในคืนนี้อีกและเจ้าจงเข้าไปนอนกับท่านเพื่อเราจะได้สงวนพงศ์พันธุ์ของพ่อของเรานางทั้งสองจึงให้พ่อของนางดื่มเหล้าองุ่นในคืนนั้นด้วยและคนน้องก็ลุกขึ้นไปนอนกับโลทโลทก็ไม่ทราบว่านางมานอนด้วยเมื่อไหร่และลุกขึ้นไปเมื่อไหร่ดังนั้นบุตรหญิงทั้งสองของโลทจึงตั้งครรภ์กับบิดาของพวกเขาเองคนหัวปีคลอดบุตรชายคนหนึ่งและตั้งชื่อว่าโมอับเขาเป็นบรรพบุรุษของคนโมอับจนทุกวันนี้ส่วนคนน้องคลอดบุตรชายคนหนึ่งด้วยและตั้งชื่อว่าเบนอัมมีเขาเป็นบรรพบุรุษของคนอัมโมนจนทุกวันนี้พันธสัญญาใหม่มัทธิวบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบแปด การให้ทานสงเคราะห์จงระวังอย่าทำดีต่อหน้าผู้อื่นเพื่อหวังให้เขาเห็นว่าท่านมีความชอบธรรมเพราะถ้าทำอย่างนั้นท่านจะไม่ได้รับรางวัลจากพระบิดาของท่านผู้อยู่ในสวรรค์ฉะนั้นเมื่อท่านให้ทานสงเคราะห์ก็อย่าเป่าแตรนำหน้าไปอย่างเช่นพวกหน้าไหว้หลังหลอกกระทำกันในศาลาที่ประชุมและตามถนนเพื่อรับการเยินยอจากคนเราขอบอกความจริงกับท่านว่าพวกเขาได้รับรางวัลเต็มที่แล้วท่านให้ทานสงเคราะห์ก็อย่าให้มือซ้ายรู้ว่ามือขวาทำอะไรเพื่อว่าทานสงเคราะห์จะได้เป็นทานลับและพระบิดาผู้เห็นสิ่งที่ท่านทำเป็นการลับก็จะให้รางวัลแก่ท่านการอธิษฐานเวลาที่ท่านอธิษฐานก็อย่าเป็นเช่นพวกหน้าไหว้หลังหลอกเพราะเขาเหล่านั้นชอบยืนอธิษฐานในศาลาที่ประชุมและตามมุมถนนเพื่อให้ผู้คนเห็น เราขอบอกความจริงกับท่านว่าพวกเขาได้รับรางวัลเต็มที่แล้วแต่ท่านเองเวลาอธิษฐานก็จงอยู่ในห้องชั้นในปิดประตูแล้วอธิษฐานต่อพระบิดาของท่านซึ่งเรามองไม่เห็นและพระบิดาผู้ซึ่งที่ท่านทำเป็นการลับจะให้รางวัลแก่ท่านเวลาที่ท่านอธิษฐานก็อย่าใช้คำพูดยืดยาวที่ไม่มีความหมายดังเช่นบรรดาคนนอกกระทำกัน เพราะเขาเหล่านั้นคิดว่า คำอธิษฐานอันยืดยาวจะเป็นที่ได้ยินนั้นอย่าเป็นเช่นพวกเขาเพราะพระบิดาทราบว่าท่านมีความจำเป็นในสิ่งใดก่อนที่ท่านจะขอจากพระองค์ฉะนั้นจงอธิษฐานดังนี้ข้าแต่พระบิดาของเราในสวรรค์ขอพระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้อาณาจักรของพระองค์มาสถิตเถิดขอให้ความประสงค์ของพระองค์ลุล่วงบนแผ่นดินโลกดังที่เป็นไปในสวรรค์ขอพระองค์ให้ประทานให้อาหารประจำวันแก่พวกเราในวันนี้ขอพระองค์ยกโทษการกระทำผิดทั้งปวงให้แก่พวกเราด้วยว่าพวกเรายกโทษให้แก่ทุกคนที่กระทำผิดต่อเราขอพระองค์นำเราไปให้พ้นจากสิ่งยั่วยุและช่วยเราให้พ้นจากมารร้ายถ้าหากว่าพวกท่านยกโทษบาปให้แก่มนุษย์แล้วพระบิดาในสวรรค์ของท่านก็จะยกโทษบาปให้แก่พวกท่านด้วยแต่ถ้าท่านไม่ยกโทษบาปให้แก่มนุษย์พระบิดาก็จะไม่ยกโทษบาปของท่านเช่นกันการอดอาหารเวลาที่ท่านอดอาหารก็อย่าทำหน้าเศร้าหมองดังเช่นที่พวกหน้าไหว้หลังหลอกกระทำกันเพราะว่าเขาเหล่านั้นแสร้งทำสีหน้าให้คนเห็นว่ากำลังอดอาหารอยู่เราขอบอกความจริงกับท่านว่าพวกเขาได้รับรางวัลเต็มที่แล้วแต่ท่านเองเวลาที่อดอาหารก็จงใส่น้ำมันบนศีรษะของท่านและล้างหน้าเสียเพื่อว่าคนจะได้ไม่เห็นว่าท่านกำลังอดอาหารอยู่แต่เป็นเพียงพระบิดาของท่านซึ่งเรามองไม่เห็นแล้วพระบิดาผู้เห็นสิ่งที่ท่านทำเป็นการลับจะให้รางวัลแก่ท่าน จบการอ่านประจำวันที่ เจ็ด มกราคม พระเจ้าอวยพรครับ